รถไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะการันตีให้ครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมแมกนัมรับประกันว่าไมล์แท้แน่นอนนะไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้นะครับเสียบแบตชาร์จเต็ม 100% วิ่งได้ประมาณ 40 โลนะครับผมลอง test แล้วนะครับ ขับดีมาก สวัสดีครับแมกนัมจะมาแนะนำรถยุโรป1คันที่น่าใช้นะครับวันนี้เป็น Volvo V60 เป็นตัว R Design ชื่อชุดแต่งเขาใช่ไหมครับแล้วก็เป็นรุ่น Recharge นะครับหรือเรียกว่าเป็นตัวเสียบปลั๊กไฮบริดนั่นเองนะครับผมเป็น Expression นะครับปี 2021 นะครับชื่อรุ่นยาวนิดนึงนะครับแต่บอกเลยครับว่าคันนี้สภาพดีสภาพสวยแถมไมล์น้อยด้วยนะฮะราคาค่าตัวไม่ถึงล้านนะฮะนี่ฮะสีดำเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับสภาพดีสภาพสวยช่วงล่างดีออกแนว sport touring ด้วยนะครับผมวันนี้จะพามาชมนะครับว่าเจ้า V60 ของ Volvo คันนี้สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับ Volvo V60 นะครับเป็นตัว R Design ชุดแต่ง R Design นะครับนี่ฮะกระจังหน้าโลโก้ต่างๆนะครับ R Design ชัดเจนมาพร้อมกับโลโก้ Volvo ตัวใหญ่ๆสีโครเมียมเลยนะครับเซ็นเซอร์หน้าครบนะครับชุดแต่ง part พรีเมียมรอบคันนะครับไฟหน้าไฟสวยไฟใสพร้อมกับไฟหน้า Full LED พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ในโคมนะครับสวยงามมากนะครับล้อแม็กและสเปคยางคันนี้เป็นยาง Yokohama Advan Decibel นะครับยางถือว่าใหม่เพราะยางปี 2025 เลยนะครับผมยางตัวท็อปชุดนี้เบิกใหม่น่าจะมีเกือบ 40,000 นะครับผมจานเบรกต่างๆนะครับแล้วก็โช้คอัพเป็นโช้คอัพน้ำมันนะครับช่วงล่างดีมากนะครับขับขี่สนุกขับขี่ดีแล้วก็เป็นตัว plug-in หรือว่าตัวเสียบแบตชาร์จนั่นเองนะครับมีที่ชาร์จแบตอยู่ด้านหลังนะครับเสียบปลั๊กปุ๊บเสียบกับไฟบ้านชาร์จได้เลยนะครับวิ่งโดยที่ไม่งอน้ำมันมาประมาณ 30-40 โลสบายๆเลยนะครับผมถือว่าประหยัดนะ นี่ฮะกระจกข้างต่างๆนะครับมีไฟเลี้ยว LED ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็รถของผมผ่านการตรวจสภาพจาก Google Inspection หรือว่าหน่วยงานตรวจรถมือสองแล้วเรียบร้อยนะครับขอใบตรวจรถได้นะครับบอดี้สวยแน่นอนนะครับผม นี่ฮะ ข้างในนะครับจะเป็นสีออกสีกาแฟหรือบางคนจะเรียกสีโกโก้บราวน์นะครับผมแผงข้างประตูต่างๆสวยงามมากนะครับ Volvo สิ่งที่ผมชอบนะครับคือภายในของ Volvo เนี่ยคือมันสวยมากนะครับ แต่ว่าตัวเม็ดอาร์คเนี่ยมันแกะยากมากนะเพราะมันติดกับตัวฝ้าเลยนะครับแต่ว่าผมรับประกันให้ครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมมันก็เม็ดอาร์คเม็ดสปอตเดิมหมดเลยนะครับผมไม่แกะไม่ถอดเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับดูเบาะด้านหน้าก่อนเต่งตึงไม่มีการทำเบาะทำหนังใหม่นะครับสภาพเดิมๆหมดเลยนะครับแล้วก็ scuff plate เป็น Recharge ก็คือเป็นตัวเสียบปลั๊กนั่นเองนะครับเสียบปลั๊กชาร์จแบตนะครับผม สวยงามมากนะครับผมคิดว่าเจ้าของเก่าน่าจะเคยเก็บสีมาแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เยอะนะครับประตูต่างๆเดิมหมดนะครับน็อตประตูไม่แกะไม่ถอดนะครับสภาพดีมาก ด้านหลังนะครับด้วยความที่เป็นรถ touring หรือว่ารถ5ประตูนั่นเองนะครับ V60 เนี่ยข้างหลังจะกว้างมากนะครับเบาะข้างหน้านั่งสบายนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะนั่งสบายเหมือนกันนะครับนี่ครับตามเบาะต่างๆไมล์หลักหมื่นนะรู้สึกว่าจะไมล์แค่60,000นะ เนี่ยครับ ดูสภาพเบาะเขาก่อนเบาะสวยมากนะครับจะเห็นว่าตรงกลางไม่มีแอร์นะครับแล้วแอร์ด้านหลังอยู่ตรงไหนนี่ฮะด้านข้างซ้ายขวานะครับเข้ามาที่ผู้โดยสารโดยตรงเลยนะครับนั่งแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับแล้วก็ฝ้าหลังคานะครับไม่เป็นซันรูฟนะครับตัดปัญหากังวลเรื่องของความร้อนออกไปได้เลยนะครับ สวยงามมากกระจกวอลโว่แท้รอบคันนะครับรับประกันได้ทุกอย่างครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้แม็กนัมการันตีได้หมดเลยนะครับผม ยาง The Advanced Decibel โยโกฮาม่าทั้ง4เส้นเหมือนกันนะครับยางปี 2025 ทั้ง4เส้นเลยนะครับเปลี่ยนพร้อมกันหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัวดิสเบรก4ล้อครบนะครับช่วงล่างดีมากสภาพสวยนะครับแล้วก็ ด้านท้ายนะครับเป็นตัว touring หรือว่าตัว 5 ประตูแฮชแบ็กนั่นเองนะครับส่วนใหญ่รถพวกนี้พอมันรถยาวแบบนี้เขาจะเรียกว่าตัว touring มากกว่าแฮชแบ็กนะครับแต่ก็แล้วแต่คนเรียกบางคนจะเรียกเป็นรถแวนก็แล้วแต่นะครับผมเป็น V60 นะครับชื่อเต็มมันคือ T8 All Wheel Drive Recharge R-Design Expression นะครับผมโหยาวมากนะครับแต่ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ สวยนะครับ ช่วงล่างโช้คอัพเดิมหมดนะครับสวยเลยโช้คเป็นโช้ควอลโว่เดิมโรงงานนะครับปลายท่อคู่นะครับสวยงามมากนะครับเสียงเขาจะค่อนข้างเงียบนิดนึงนะครับมันจะเป็นตัวไฮบริดด้วยแล้วก็เป็นตัวเสียบปลั๊กแล้วก็เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ เซ็นเซอร์หลังครบหมดนะครับแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดไฟฟ้านะครับเปิดปิดนี่คือ smooth มากนะครับ นี่ครับฝาท้าย น็อตเดิมหมดนะครับ ไม่แกะไม่ถอดเลย ซ้ายขวาเม็ดอาร์คสภาพเดียวกันแล้วก็ ตัวที่ชาร์จแบตใส่กระเป๋าเก็บไว้ให้อย่างดีนะครับผม นี่เดี๋ยวแกะตัวที่ชาร์จให้ดูนะครับ ผมลองชาร์จแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ย charging cable ของ Volvo เขาเลยนะครับเนี่ยเก็บให้อย่างดี ที่ชาร์จแบตของเขานะครับก็เป็นตัว Universal นะครับใช้ได้ทั่วไปนะครับผมเสียบปลั๊กไฟบ้านขอให้ไฟมันพอนะครับมันก็จะชาร์จได้ถ้าไฟไม่พอน่ะมันก็จะขึ้นสีแดงแล้วมันก็ชาร์จไม่ได้มันก็จะตัดออกไปนะครับผม มันเป็นเรื่องของการ ระบบความเสถียรของตัวไฟฟ้าเขานะครับ ผมลองชาร์จมาครับบางปลั๊กมันชาร์จไม่ได้นะไฟมันไม่พอหรืออะไรประมาณนี้นะครับ นี่เก็บไว้ให้อย่างดี มีม่าน โอเคครับรถสวยเลยนะครับยังอะไรไม่ต้องถามหาครับไม่มีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่เติมฉุกเฉินนะครับตัวแม่แรงของเขาเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีอยู่แล้วครับยังอะไรรถยุโรปนะครับ ปิดไฟฟ้า สวยเลยนะครับมีกล้องหน้าหลังในตัวผมมั่นใจว่า Volvo เนี่ยเป็นรถที่กล้องหน้าหลังชัดมากนะครับสโลแกนเขาเหมือนเดิมครับทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo นะครับก็ปลอดภัยจริงๆนะครับขับดีขับสนุกนะครับส่วนตัวผมยัง เป็นแฟนคลับ Volvo อยู่นะครับผมรู้สึกว่ามันรถมันขับดีทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่เนี่ยและยิ่งรถสมัยใหม่ที่เป็นพวกรถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ Volvo เนี่ยเป็นรถที่ขับดีมากช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างแน่นหนึบแล้วก็รถเขามีความเสถียร balance ดีมากๆเลยนะครับผมยางหลังฝั่งขวายางสภาพเดียวกันนะครับสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับยางโยโกฮาม่า Advan Decibel ตัวท็อปนะครับผม ก็เนี่ยจะมีโลโก้ R Design นะครับเป็นชื่อชุดแต่งนะครับ part รอบคันนั่นเองนะครับหลังคาสวยนะครับ ริ้วรอยก็น้อยนะครับ สีดำก็จะมี ริ้วรอยชัดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ body สวยนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมหมดนะอันนี้ผมการันตีให้แล้วก็ตรงข้ามประตูจะมีนี่ครับเลขเพจตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับของ Volvo ดูสภาพเบาะด้านในซะก่อนนะครับ คือมันนั่งสบายจริงๆนะครับมันคือรถสปอร์ตนี่แหละนะครับเสียงเปิดปิดประตูก็แน่นๆเลยนะครับกระจก Volvo แท้รอบคันนะครับ นี่ฮะสติกเกอร์ต่างๆนะครับ นี่ สติกเกอร์ไซส์ลมยาสติกเกอร์มอกรถศูนย์ไทยจะต้องมีมอกแบบนี้นะครับ เดิมหมดนะครับเนี่ย เบาะข้างในนะครับ ต้องมีรอยยับบ้างอยู่แล้วเพราะว่าฝั่งคนขับมันต้องมีคนนั่งเนาะแต่ผมชอบนะ ดูเหมือนจะเล็กแต่ผมบอกเลยว่าไม่นะครับไม่เลยนะครับ V60 เนี่ยถือว่าเป็นรถไซส์กลางที่น่าใช้มากนะครับ ขับดีมากแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยจะมีเบาะไฟฟ้า Memory Seat 2จุดนะครับ กระจกออโต้4บานครบนะครับ Volvo ไม่เคยกักสเปคนะครับจัดหนักจัดเต็มตลอดเลยนะครับสภาพดีสภาพสวยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าของตัว V60 คันนี้ตัวห้องเครื่องของตัว Recharge จะเป็นยังไงบ้างชมกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ นี่เป็นโช้คอัพเปิดมาถึงปุ๊บ อย่างแรกเลยนะครับ มาดูโครงสร้างก่อน เนี่ยพวกตามซีลด้านข้างเขาฝากระโปรงน็อตไม่แกะ ถือว่าก็สวย แก้มเดิมหมดถือว่าก็สวยนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ฝากระโปรงแท้ไม่แท้ดูตรงนี้จะมีฟอนต์ Volvo เห็นไหม Made in Sweden นี่ ของแท้แล้วก็มีสติกเกอร์คำเตือนน็อตแล้วก็จุด mark ต่างๆครบซีลฝากระโปรงด้านในด้านนอกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แก้มเดิมนี่ฟอนต์ Volvo Made in Sweden จะอยู่ฝั่งคนขับคือฝั่งนี้นะครับนี่ถ้าอยู่ครบแสดงว่าเดิมแน่นอนนะครับ คานหน้าสติกเกอร์ นี่เดิมอยู่ครบหมดนะครับ หม้อน้ำนี่ Volvo สวยนะครับรับประกันครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้นะครับผมพอเป็นตัว Recharge นะครับแล้วก็เป็นตัว plug-in เสียบหรือว่าตัวไฮบริดเนี่ยจะมีตรงนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าของเขานะครับจะมีสายสีส้มๆนะครับจะบ่งบอกเลยว่าคันนี้มันเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็ห้องเครื่องนี่ฝากระโปรงเขานะครับแค่วัสดุฝากระโปรงก็ ไม่ใช่พลาสติกนะครับมันเหมือนกับมันเป็นชิ้นงานเป็นแบบยางผสมมานะครับมีความพรีเมียมในตัวเลยนะครับสวยงามมากก็ โครงสร้างเขานะครับเห็นไหมจะมีสติกเกอร์ต่างๆก็น็อตเดิมหมดเบ้าโช้คเดิมหมด2ข้างนะครับรถไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะการันตีให้ครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมแมกนัมรับประกันว่าไมล์แท้แน่นอนนะไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้นะครับขับดีขับสนุกขับมันมากๆนะครับช่วงล่างดีด้วยนะครับกับเจ้า V60 คันนี้นะครับเดี๋ยวเราชมด้านในนะครับว่าตัว V60 คันนี้ออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างครับไปชมกัน ข้างในเนี่ยกว้างนะครับแล้วก็คอนโซลเป็นตัวใหม่แล้วเวลาสตาร์ทก็เหยียบเบรกหมุนตรงนี้ แค่นี้เลยครับติดเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับ มันจะเงียบหน่อยนะครับเพราะว่ามันคือไฮบริดนั่นเองแล้วก็เป็น plug-in นะเสียบแบตชาร์จเต็ม 100% วิ่งได้ประมาณ40 โลนะครับผมลอง test แล้วนะครับ ขับดีมาก แล้วก็ เลขไมล์ 64,000 อันนี้ประวัติศูนย์ตรงก็ไมล์แท้นะครับผมลอง test แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คประวัติศูนย์ได้นะรถประวัติศูนย์อันนี้เช็ค service ตรงนะครับ ความสบายของข้างในเนี่ยมันเป็นรถ5ประตู touring เนี่ยที่มันจะออกสปอร์ตหน่อยนึงนะครับช่วงล่างมันอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนพวกตระกูลพวก XC หรือว่าเป็นรถซีดานปกตินะครับมันจะเต้นิดนึงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าขับสนุกขับมันนะครับอัตราเร่งดีมากจังหวะ move จังหวะอะไรเงี้ยโอเคเลยนะครับ เป็นรถไฮบริด plug-in นะก็เป็นรถเบนซินนะครับ เกียร์ก็จะเป็น PRND ปกตินะครับกล้องถอยหลังชัดเจนนะครับมีเซ็นเซอร์ครบนะครับมี Drive Mode เบรกมือไฟฟ้าจอกลางต้องบอกอย่างนี้ แท็บเล็ตเครื่องนึงเลยนะครับดูค่า status เนี่ยน้ำมันเครื่องลมยาง service ต่างๆนะครับระยะต่อไปคืออีกตอน 12,000นะครับเข้าศูนย์อีกหนึ่งรอบนะครับเพราะเจ้าของเก่าเข้าศูนย์ไว้ตรงเนี่ยมันจะบอกระยะหมดเลยนะครับ message คำเตือนอะไรก็ไม่มีนะครับทุกอย่างประวัติดีครับ ประวัติดีจริง ก็ขับสนุกขับดีมากนะครับผมชอบมากเซ็นเซอร์ทุกอย่างครบหมดไฟหน้าออโต้ฝาท้ายไฟฟ้าครบนะครับขับดีขับมันนะครับพวงมาลัยเบามากนะครับแล้วก็หลังคาไม่เป็นซันรูฟด้วยนะครับก็ตัดปัญหาเรื่องของความร้อนออกไปนะครับ คอนโซลกลางต่างๆนี่ ที่ชาร์จแบต USB ครบนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆหน้าจอครบหมดเลยนะครับแล้วก็ไมล์น้อยไมล์แค่ 64,000 รถ4ปีวิ่งปีละหมื่นนิดหน่อยนะครับถือว่าไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็รถเพิ่งเข้าสวิตมาด้วยนะครับคอนโซลสวยนะครับก็คันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมหน้ารถกันนะครับไปสภาพดีราคาค่าตัวก็น่ารักนะครับผมตอนนี้ Volvo V60 คันนี้นะครับตัว T8 นะครับ Recharge R Design นะครับปี 2021 นะครับราคาเพียงแค่ 999,000 บาทนะครับ ราคาดีมากเลยใช่ไหมครับ บอกเลยว่าราคานี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ สภาพดีสภาพสวย body เดิม 100%นะครับรับประกันเหมือนเดิมครับ ไม่ชนหนัก ไม่มีความไม่น้ำท่วมการันตีไมล์แท้ไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาดีแบบนี้นะครับแม็กนัมจัดโปรโมชั่นให้นะครับผมส่วนจะซื้อก็ติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับดูจังหวัดซื้อรถได้นะครับผมแล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเพียงแค่แชร์ location มารอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางแม็กนัมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ